ค่ะสวัสดี FC แฟนช่องทุกๆท่านทุกๆคนเนาะค่ะมื้อนี้ก็มาตาม แนวทางสูตรคำนวณพ่อสารสายเด็ดเด็ดเนาะค่ะ เพิ่นให้มาแล้วด่วนๆเนาะค่ะ ไทย กับลาวเนาะค่ะอยู่ในคลิปเดียวกันค่ะ ให้วิ่งตัวเดียวจับคู่ก็ให้คู่เดียวค่ะเน้นๆเนาะค่ะพ่อสายให้น้อยๆเน้นๆจะเป็นตัวใดไปตามพ่อสายได้เลยค่ะ
สวัสดีครับพ่อสายครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีหมอรวยแม่ตุ้ย
ค่ะ
ครับ วันนี้ก็มา ตามรัฐบาลไทยเนาะไปตื่นเนาะแต่รู้สึกว่า
ค่ะ
ตั้งแต่ตามเลขไทยพ่อสายเลยนะวันนี้เนาะ จำได้เลยเนาะ
บ่ตัวบ่ได้
สถิติเด้อนะครับก็สิเป็นรัฐบาลไทย
บ่ทันได้
แล้วก็บวกเข้าลาวพัฒนาไปเลย ในคลิปเดียวกันไปเลยเนาะของมื้อนี้เนาะ
อืม
ลาวพัฒนาวันจันทร์ที่26มกราคม 2569นะครับก็สิอยู่ในคลิปเดียวกันเลย แล้วก็แยกชัดเจนว่าลาวเป็นลาวไทยเป็นไทยเนาะ
ค่ะ
ถูกต้อง
ผู้ใดมักตัวใดก็พิจารณาเบิ่งเอาเด้อนะครับสำหรับในทางพอสาย นะครับเพิ่นก็เฮ็ดเลขคำนวณ เลขทั้งไทยทั้งลาวล่ะนะครับแต่ว่าก็ถือว่าแม่นนะอยู่คนหนึ่งคือกัน หรือวิ่งแล้วก็ดีได้เลขไทยเนี่ยส่วนใหญ่ ตามที่เฮ็ดก็เฮ็ดกันมาเนาะแม่นติเนาะ
ค่ะ
ไทยแล้วค่อนข้างจะแม่นนะครับ ต้องมาฟังจากปากพ่อสายว่าเพิ่นจะให้ตัวใด หนาวบ่ล่ะพ่อสาย
หนาวว่าใส่เสียสองซ้อนพุ่นเลยจะได้หนาวยามมื้อเช้าแต่ว่ายามแดดออกเป็นร้อนครับยืนตาดอย
เจ้ ม่านวะ
<laughs> ได้ยืนบังอ้อยเอาใครยืนมีห่มอ้อย
กับพ่ออยู่
คันแดดนั่นเฮาก็ป่วยหน้าใส่แดดบังห่มอ้อยพอตัดอยู่
เป็นเที่ย
อ้อยบ่ล่มนะ
ไว้บ่ค่อยล่มมาปีนี้
บ่ล่มตัดดีๆ
ในมือจักบาทเราพ่อสาย
แต่ว่ามัน เมื่อวานนี่402คน
โอ้บ่หมานเลยนะ
เชิงหลานเขาให้ค่าน้ำมันได้แล่นไปให้มื้อละ100บ่เนาะ
บ่หมานไปเลยเนาะ
แล่นไปวันกุบดุกเหรอ
บ่หมานไปเลยเนาะ
เมื่อมันบ่หมานเขาอ้อยไฟใหม่ดี
มันได้
มันสอกาบเนาะ
มันได้
ไอ้สองคน400ถือว่าหน่อยนะ
มันได้สอกาบ
ถือว่าน้อย
แต่คิดบางงานว่า800ก็100อยู่
มันเลยเนาะ
มันก็
แล้วแต่งานว่ะ
เนี่ยแต่งาน
เอานะครับก็ ว่ากันไปหลังวันนี้สิมาตามรัฐบาลไทยภาษาบัดเนี่ย รัฐบาลไทยในภาษาวิ่งหยังเหรอคือว่าเนี่ย
มักจี้แล้ว
มักซีบ่
หาตัวใส่
สีบนล่างเนาะ
ถูกต้อง
สีบนล่างจับ
บนล่างแล้วมันฟันส่งให้ว่า นั่นอย่างเดียวบ่ได้หรอกมันออกได้ ล่างก็ออกได้บนก็ออกได้บ่มีผู้จับ เฮาต้องบนล่างไว้ปลอดภัยที่สุด
บนล่าง
ก็เสียมันปีนเผา
ครับผม
มันสิหงายหลังตับแตกดิ มั่นใจหลายเฮาต้องบ่มั่นใจเฮาต้อง50-50ล่างก็ได้บนก็ได้ คือว่าออกได้ทุกอย่าง
เออ มีโอกาส ทั้งบนทั้งล่างเนาะ
แม่น
จับคู่ตัวได้หรอพ่อสาย
มักเจ็ดก็เอาเจ็ดใส่แล้วก็
47
47ท่านเดียว
47นี่คือรัฐบาลไทยเนาะ
เออ
ของเพื่อนบ้านเขาเด้
เพี้ยนบ้านนี่ มักเลขแปดคือเก่าแล้วเป็นจังมานำแถวเอามันอีกก็น่ะมักแปดวะ
มักแปดแต่ว่าไง
เออ
ช่วงนี้แฝงไปเขาดีเลยนะมาตื่นเนาะ
มันสิคือผีบ้าได้กบบ่มันสิมาอีกบ่มักแปดนี่ล่ะมื้ออื่น
อืม
วันที่26วันจันทร์ที่26
อืม
จักสิแม่นบ่แม่นแต่ว่ามักแปด พิจารณาเอาล่ะก่อนผู้ใดมักก็ได้ผู้เขาเจ้าเล่นเคยเล่น
อืม ก็ต้องมานี่เนาะ แต่เราภาษากับ81บ่
เออ81ตัวเดียว
ลาว81เนาะไม่ตื่น
บ่มีตัวมาเจียมดอกนอกจาก FC เพิ่นสิหาตัวใส่เอามักแปดละที่แน่ๆ
อ๋อ ตอนงานเล็กวิ่งเขาก็หาตัวใส่เอาเนาะมีมักเนาะ
เออ
ภาษาอาจจะจับมาถือก็ได้เนาะไม่ตื่น
ค่ะ
เออ
พี่น้องมัก
มันก็บ่
ก็จับใส่เอา
แม่น
ค่ะ
ปานใดล่ะ ก็แล้วแต่พี่น้อง FC สิพิจารณา
เพราะว่าเขา
มักก็ ซื้อบ่มักก็หาตัวใส่เอา
เลขพอสายมันนั่นเนาะมันซื้อง่ายมันน้อยตัวมันบ่ได้ลังเลยากนะคู่เดียว
บ่แล้วอยากกลับก็บ่กี่บาทอยากกลับก็ได้ ก็แล้วแต่แต่ว่าบ่อยากให้กลับหรอกซื้อตรงๆบ่โลด ว่าถือว่าเขาเสียว่าจะนี่
<laughs> อ่ะงวดนี้ล่ะที่เขา เนาะไม่ตื่น
ให้พี่น้อง FC เดี๋ยวนี้มาหลาย
อ่ะ
ก็
งวดแล้วเด้เดี๋ยวนี้
คู่เดียวก็อย่าว่าบ่กลับเนี่ยกลับเนี่ยคู่เดียวของเรา
เออกันแล้วแต่
<laughs> มันคู่เดียวมันน่ะเอากลับโลด
ตามนี้ด้วยนะครับ
FC เขาเจ้าสลัด
รัฐบาลไทยบนล่างเนาะ
ค่ะ
วิ่ง4ตัวเดียวนะครับจับคู่ตัวเดียวเลย
ค่ะ
เน้นๆ47นะครับ ส่วนล่าวันจันทร์นี่เนาะวันที่26มกราคม69นะครับให้เลขวิ่ง8นะครับจับ81 สำหรับในทางของพอสายเด้อนะครับตามนี้
ค่ะ ค่ะ
เบิ่งชัดๆพี่น้องมักตัวใดบ่มักน้ำพอสายนะครับก็เอาตัวมาใส่ได้
ค่ะ
สำหรับเลขวิ่งเพิ่น พอสายนี่เราให้มาเลขวิ่งค่อนข้างจะแม่นในรัฐบาลไทย
ค่ะ
ลองมาพิจารณาเด้อนะครับ วันนี้เรียกพอสายให้มาประมาณนี้แหละ เพราะว่าพี่น้อง โชว์มานำเนาะ มักตัวใดก็เรียกสรรคัดสรรเอานะครับ
อืม
โอ้ย
ฮะ
แมวน้อย
แม่หน่อย
ไล่นี้ก็บ่หนี
แมว
<laughs> หลายเนาะ
แมวหลงมาออกใส่นี่เปลี่ยงเอาเลย3ตัว
เมียนบอกเพิ่นหลายกว่านั้นเด้อ
ได้ อีขาวไปใส่บุแมวมันอีขาวแล้วออกสี่หุ่นแล้วแม่
เออ
หลายตัว
ผู้ใดสิไปเลี้ยงหวาดเลี้ยงไหวบ่คือเอาไปโผด <laughs> วัดป่าเจนึงเหล่านี้ชุดที่ห้า
สิ
เดี๋ยวต้นศาสตร์มันก็เลยบ่ทันแม่มีแต่อยากเอาไปให้โผดจะไปโผดใส่
มันคือแพ้คักเนาะ
ก้อง ก้องแกงก้องกองคือลิงเนาะขึ้นฮอดต้นกล้วยขึ้นฮอดต้นบักนาวเด่น
ไปเบิดแล้วแม่เนาะ
มันเก่ง
โอ
นะครั้บก็
ย
คือว่าเนาะ
บ่
หลายแล้วก็คือว่าละสมมุติก็ได้
เลี้ยงบ่ไหวแล้ว
เอาพอสายก็ เฮ็ดงานก็บ่มื้อนี้
นี่ล่ะมีแนวทางให้ทับนี่ล่ะฮะ
มื้อนี้พักบ่ มื้อนี้ได้พักบ่มื้อนี้
บ่ให้บ่พักแต่มือเด้เพราะว่ามันบ่มีคนเด้มันสิเอาแต่ หมู่เอากับอาสองคนมันว่าบ่เอาผู้ใด มันบ่เสียใจถึงเมียมันก็สิมาหาขายของ
ใกล้แล้ว ใกล้แล้วไป
บกบางไปเนี่ยอีก 2-3 มื้อก็สิบกก็สิเศร้าไปสิตัดอยู่บ้านเฮาดอกบัดนี้ไปดันซอยหลานเจ้าก่อน
ซุมื้อเขาบ่ให้อั่นเผาอ้อยบ่พ่อใหญ่สาย
มันขึ้นตอน โอ้ยบ่ให้เผาจักหม่อง
ติดีอยู่เด้อล่ะเนาะฝุ่นดำๆสิบ่มีเนาะ
ดีตัวมันถึงบนบ่ไงมีรถเผาอยู่ไอ้หนึ่งเผาอยู่จอดอยู่10 มื้อแล้วเขาจะได้ลงอยู่
อืม
10 ล้อหนึ่งดำปื้อๆอยู่เขาบ่ลงให้ง่าย
เอ้
เขาบ่ซื้ออ้อยเผาติ
หน่อย จอดอยู่นี่อยู่บ้านโนนสำลีนี่
เห็นบ่
ฮะ
เผาเขาบ่ซื้อแม่นบ่
ซื้อแต่ว่าข่อยสิ อู้เจ้าแล้วข่อยบ่ลงให้ง่ายแล้ว ข่อยซื้อเจ้าซื้อถือเจ้าข่อยลงให้อยู่แปะแห้งหมดแล้วเขาจังจมออกจากรถไหน
อ๋อ
ทุ่มบ่อยบักนูเอาไปเข้าเดียวก็ได้แล่นมาวันมันได้สองเที่ยววัน เขาไปก็จมลงจมลง
เขาโรงงานเขาบ่อยากรับเขาย่างเนาะ
เขาบ่เรียกกลับเขายังบอกแล้วว่าคันจูดบ่ซื้อผู้ใดสิกล้าจูดบัด
แต่คน
เนาะแม่น
แต่คนนี่ที่จะผู้ว่าจะ
มันมาง่ายแล้วมันยันแต่บ่แล้ว
ไปเผาของเขาเนี่ยแหละ
อันจูดเขาบ่รับซื้อว่าสิคนก็ย้านอยู่เด้
คนก็ย่านนมสิมีผู้เป็นว่าจูดตินั่นน่ะมันต้องออกมาตรการเด็ดขาดตัวโรงงาน
แม่น เอาไปเขาบ่ซื้อจังซั่นล่ะ
บ่ซื้อว่าซั่นแล้วไผสิกล้าจูดบัด
ครับ ก็คือว่าแล้วเนาะ เอาก็ตามนั้นเด้อพี่น้องรัฐบาลไทยภาษาก็ให้มาแล้ว
ค่ะ
โค้งสุดท้ายบ่มีอีกบ่เข้าใจ
บ่
ให้แล้วแล้วเลยเนาะ
คำนวณได้จะมือเลขออกที่แรกมันจะสิบอกมันจะสิลงให้นี่
ครับวิ่ง4บนล่างเนาะ
บ่มีตัวอื่นดอก
จับไป4 7เนาะไม่ตุ้ย
ถือก็ถือบ่ถือก็แล้วไปซั่นละ
ค่ะ
ผู้ใดมักเล่าก็มีให้มาคือกัน
มันเฮ็ดได้จังซี่
ค่ะ
ถือก็คือถือผิดก็คือผิดไปโลด
ก็คือ วิ่ง8 8 1เนาะ
ค่ะ
ตัวเดียว
ชุดเล่าพัฒนาเด้อนะครับผู้ใดอยากลองก็ตามนี้ล่ะ
01ก็ออกแล้วบัดนี้ยัง81ตัวบัดนี้มันสิสอนความบ่
เออ
ลอง
เราน้อยไม่ตื่นเนาะ
เบิ่ง
ค่ะ เลขคู่เดียวลองเบิ่งบ่ได้หลายคู่
ลองเบิ่งมันน่าเสี่ยงตัวเดียว เสียบ่กี่บาทดอกบ่ถือกระซังหัวมันเดียว
ตามนี้เด้อนะครับ
โอ้ก็เคยถือเคยนั่นอยู่แม่เคยได้เคยเสียอยู่
ในจบให้มานะภาษาเนาะ
ให้โชคมัน
มักตัวใดก็เรียกเอาพี่น้องเอ้ย
ละ
ขอให้โชคดีไม่ใช่นะสำหรับภาษา เลขเพื่อนบ้านนะครับ เรื่องเลขรัฐบาลไทยมักตัวใดก็ให้โชคให้มัน มักกะซื้อมามักกะพานเนาะภาษาเนาะแต่ว่าที่แน่ภาษาซื้อแล้ว
ถอนตัว ซื้อสูงวด
<laughs> ครับเงินต้องเป็นหน่อยบาทตัว200 300นี่เอาเลย
ไม่พูดแล้ว
ก็เล่นหนักอยู่เด้อ
บ่ได้ไปเล่นบ่ได้บาท2 บาท10 บาทเด้
บ่เป็นว่าสิอยากลงแต่ซ่องเด้เทิงมักเทิง
ของซื้อเองเนาะ
ซื้อเองลงทุนเองบ่ดิ
ครับช่วงมาเนาะภาษาก่อนเนี่ยขอบคุณครับ
โชคมันทุกคนเด้อพี่น้อง FC เอ้ย
สวัสดีค่ะ